ฮัลโหล
ดูดู
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โบนัสบีเจจะไปไหนคะ
ไป
ไปไหนบีเจ
อี
ไปพิพิธภัณฑ์ทหารกันนะ เราไปดูกันว่าพิพิธภัณฑ์ทหารมีอะไรบ้าง น้องบีเจเตรียมพร้อมมาโชว์โชว์หมุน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 นี่วันนี้ใส่ชุดอะไร
ว้าว
หมุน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 ไหนตะเบ้ยังไงตะเบ้ยังไงสวัสดีค่ะ
บุยบู
ไปกัน ทุกคนเราถึงแล้ว วันนี้วันเสาร์ตอนบ่ายๆนะ คนจะเยอะหน่อยนี่ ด้านหน้าลานด้านหน้าก็จะเป็นเครื่องบินนะ ก็มีรถถัง นี่เราเข้าไปดูกันว่าพิพิธภัณฑ์ด้านในให้เขาจะเปิดให้เข้าดูไหมวันนี้ไปพร้อมไหมนักบินน้อย พร้อมไหมครับ พร้อมครับตะเบ๊ะให้ดูหน่อย ตะเบ๊ะไปเราไปดูกันพี่โบนัสไป เข้ามาข้างในแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง นี่ข้างในเป็นอาคารใหม่มาก ใหญ่โตมากนะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ใช่ ไม่เห็นเลยเหรอ ดูสิ นู่นมาถึง Airplane นี่ห้องแรกแต่ละห้องก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนแล้วเข้าไปดูข้างในกัน นี่ เขาก็จะจัดแสดงแบบนี้นะเนี่ย ในตู้มีตู้กระจก มีภาษาเวียด ภาษาอังกฤษกำกับ มีดาบ นี่เป็นห้องกระจกนะเนี่ย ก็จะมี ที่จัดแสดงเป็นห้องเลยนะ ใหม่มากเลย มีประวัติ มีภาษาอังกฤษ ภาษาเวียดนาม มีรูปภาพอะไรอย่างนี้นะ ตอนนี้เข้าชมฟรีด้วย คนก็จะเยอะหน่อย นี่มาห้องนี้ทะลุมาห้องนี้ นี่มันก็จะทะลุกันนะ แต่ละห้องเนี่ยนี่เรือสำเภา อันนี้ปืน นี่เลย โอ้ดูเป็นอย่างนี้เหรอเพิ่งเคยเห็น นี่เรามาดูกัน แล้วพอแต่ละห้องก็จะทะลุออกมาเป็นอีกห้องนึงเขาก็จะแบ่งหมวดหมู่ออกเป็น นี่นะเหมือนจะมีแบบพศไว้คริสตศักราชไว้นะว่าแต่ละวิวัฒนาการ ลำดับของนี่การบิน นี่แต่ละพศแต่ละห้องก็จะเชื่อมกัน แล้วเข้าไปดูกันนี่ไง อันนี้อาวุธนะ อาวุธสมัยก่อนเป็นแบบนี้เลยนะเนี่ยแบบเหล็ก ผุพัง
ไม่ว่าแต่นะทวนเหรอเอาไว้ต่อสู้
นี่คนจะเยอะหน่อยวันนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าวันหยุดด้วยแล้วก็เปิดให้เข้าชมฟรีด้วยนะช่วงนี้ นี่วันนี้ เจเดินดู เหมือนมาศึกษาประวัติศาสตร์นี่ เราเดินดูกันนี่อันนี้ปืน ยาว นี่แล้วก็จะมีนี่ภาษา ตัวหนังสือภาษาที่เขียนไว้ด้วยนะ เครื่องมือเครื่องใช้สมัยก่อน ใช้ธงชาติเวียดนามนี่โอเค เป็นห้องๆนะจะแสดงเป็นห้องๆเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สวยดีนะ feel คล้ายๆเหมือนเราไปดูคุกเลย นี่ปืนกับกระติกน้ำมีเจปืนยาวอุ้ยปืนนี่จิ๋วมากเลยพี่เจ จิ๋วมากยิงได้จริงไหมเนี่ย ปืนจิ๋ว นี่ปืน ไหน ปืนใหญ่ปืนยาว ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกัน นี่ ตรงนี้เขาเป็นแบบที่จำลองนะ นี่มีรูปปั้นคนใช้อาวุธแล้วก็มีวิดีโอด้านหลัง background ตรงนี้ก็สวยดีนะเนี่ยตรงเนี้ย ข้าวของเครื่องใช้เขาทำสวยมากเลยนะ ไปเราไปดูจุดอื่นกันเราเดินทะลุออกมาด้านนอกพื้นที่กว้างใหญ่มากๆเลยนะเหมือนเขากำลังจะก่อสร้างอะไรต่ออีกนะเนี่ย นี่เพิ่งเปิดไปเมื่อไม่นานมานี่เองเนี่ยด้านหลังเนี่ย กำลังปรับปรุงต่อเติมไม่ไกลจากในเมืองมากนะทุกคนเนี่ย โอ้ นี่แถวนี้ใหญ่มากเลยนี่อันนี้ด้านหลังนะ นี่ด้านหลังเดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกโซนหนึ่งเมื่อกี้เราเข้าแค่ฝั่งเดียวจะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาในตัวอาคารนะ เนี่ยโอเค ไปจะไป1954ถึง1975กันนะ ไปดูซิเมื่อกี้เราไปฝั่งนู้นมาแล้วนี่เราจะเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่ฝั่งนี้เลย นี่ นี่ ไปเข้าไปดูกันข้างใน นี่ ด้วยแผนที่ด้วย นี่มีแผนที่ให้ดูด้วย นี่บราซิล เข้ามาด้านใน โอ้ด้านในฝั่งนี้ นี่ก็จะใหม่ขึ้นมาหน่อยนะทุกคนนี่1961ถึง1965ค่ะแยกเป็นปีคศเลย นี่ตรงนี้เลย สวยดี มีรถมาโชว์ด้วย นี่รถอะไรเอ่ยเราไปดูที่ด้านหน้าเขาบอกไว้เปล่ารถใคร นี่เขาจะบอกอยู่ เขาใช้โดยเหงียนขานเมียงทูไดรฟ์สเปเชียลคอร์สเทิง1968ในรถคันนี้
เหยียบหมกเขา
เริ่มเจอแล้วจรวดยิงเครื่องบินใช่ไหมเนี่ยไปดูกันสิ นี่ ไม้ใบ G11 นี่ จะแสดงในนี้เลย นู่นมีลูกระเบิดเต็มเลย
มี21
ไปดูกันเริ่มมีเครื่องบินเริ่มมีเสื้อผ้า สวยๆทั้งนั้นเลยไปมีรถถังใหญ่ ใส่ในมุมนี้เลย ดูดิเครื่องไม้เครื่องมือสมัยก่อน
มีที่ใส่ อากาศหายใจ
เก่ามากเลยอ่ะ
ออกซิเจน
เนี่ยปืนสมัยก่อนเนี่ย ใช้ได้จริงหรือมั้งนะกล้องเกิ้งสองทางไกลเนาะ เก่ามากเลยอ่ะคลาสสิกจริงเลย เขาจะบอกว่าคืออะไรอยู่ ไปออกมาแล้วไปดูซิมีอะไรให้ดูอีกโน่นฝั่งนี้เป็นห้องนะ แล้วก็จะแยกพศแยกอะไรกว้างมากใหญ่มากเลยนะ นี่พี่บีเจเขาจะไปทางโน้นแล้วสาวๆก็ใส่ชุดเวียดนามมาถ่ายรูปนะวันนี้วัน Women Day ด้วย นี่เราใส่ชุดมาเป็นเซตมาเป็นทีมเลยชุดอาวใหญ่ นี่วันนี้เขาก็มี อะไรให้ดูตรงนี้เราไปดูกัน นี่ เขาเล่าประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยให้ฟังนะ ภาษาเวียดนามด้วยจุดนี้ เราฟังไม่ออกนะ ไป เป็นคล้ายๆเหมือนโรงหนังอ่ะ บรรยากาศด้านในด้านบนเขาก็จะติดรูปนะเนี่ย แขวนอยู่ตามจุดก็เป็นรูปขาวดำก็คลาสสิกดีนะสวย นี่แม่ว่าถ่ายรูปมุมไหนก็สวยหมดเลยนะเนี่ย เป็นห้องแบบมืดๆหน่อยนะ โทนขาวดำตกแต่ง สวยดี มีขับเรือด้วย จำลองเป็นเรือนะ นี่เด็กๆน่ารักมากเลยมาถ่ายนี่ มีชุดนักบินเรามาดูซิชุดนักบินของเวียดนามเป็นยังไงบ้าง นี่ อย่างเท่เลย นี่มีธงชาติอย่างเดียวแล้วก็มีชื่อ นี่ บรรยากาศด้านในนะ แต่เราว่าอันนี้น่าจะทาสีใหม่นะมันใหม่มากเลย นี่เราเดินชมกันมาทุกห้องแล้วนะเกือบจะต่อไปเราจะออกไปเดินดูข้างนอกนะที่เป็นจัดแสดงเครื่องบินด้านนอกนะไปกันเขาก็จะมี ทั้งหมด4ชั้นนะเขาจะบอกว่าแต่ละชั้นมีอะไรบ้างเนี่ย นะพี่นัทเนาะเราดูแค่ชั้นหนึ่ง เราไม่ได้ไปดูชั้นสองเลยว่ามีอะไรบ้าง
ขึ้นไม่ได้
เหมือนจะปิดอะเนาะ เออใช่ โอเคปะ โอเค ตอนนี้เราเดินรอบบรรยากาศด้านใน พิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะชั้นหนึ่งมันมี4ชั้นแต่ว่าวันนี้เหมือนว่าชั้นอื่นมันไม่มีคนขึ้นไปเขาอาจจะเปิดแค่ชั้นหนึ่งแม่ก็เลยพาเดินดูรอบห้องต่างๆเสร็จแล้วนี่เราแวะซื้อขนม แล้วก็มานั่งด้านหน้าเขาก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งเนี่ยบรรยากาศนู่นเนาะ เนี่ยคนก็มานั่ง กินขนมร้านด้านหน้าเสร็จแล้วเราถึงจะเดินไปดูนู่นทางนู้นที่เป็นเครื่องบินที่เขาเอามาโชว์ให้นะ
นี่ด้วย
นี่อากาศก็กำลังดีเลยเนี่ยลานตรงเนี้ยเมื่อกี้มีอะไรน้องเจเมื่อกี้มีน้ำพุด้วยใช่ไหม เรากินกันก่อนเนาะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเดินต่อกันโอเคไหม โอเคไหมบรรยากาศดีมากๆเลยอากาศไม่ร้อน เดินลงมาแล้วนะนี่ก็คือฝั่งซ้ายเป็นลานที่จะแสดงด้านนอกนี่ด้านหน้า มีเครื่องบินมี รถถังมีอะไรอย่างนี้นะนี่เมื่อกี้ด้านหน้าเรามาจากด้านนู้นเมื่อกี้เดี๋ยวเราเดินลงมาฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา นี่มีให้ถ่ายรูป มีให้ถ่ายรูปเป็นลานมีเครื่องบิน นี่เด็กๆถ่ายรูปแล้วโบนัสพี่เจเลย อ่ะ
ยืนข้างหน้าอีก
one two three เย้เอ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 ้ พี่บีเจชื่อ ไปดูเครื่องบินดูเครื่องบินกันบ้างนี่ อากาศกำลังดีเลยวันนี้ นี่เครื่องบิน ลำใหญ่มาโชว์นี่ ไปเดี๋ยวเราเดินไปนี่ตรงนี้มีหลายลำอยู่เป็นจัดแสดงเป็นสวนเลย นี่ไปทางโน้น เดินเล่นเด็กๆถ่ายรูปกันนะทุกคนนี่ พี่บีถ่ายรูปหน่อยพี่บีเต้นหน่อย พี่บีเต้นหน่อยอึ๊บอัพอึ๊บอัพอึ๊บอัพ <laughs> ทาเลนโชว์โบนัสบีเจโชว์ โชว์
โอเคจัน
บีเจ turn <laughs> โบนัส BJ Talent ก็ Talent ดึงดึงดึง นี่อยากขี่เหรอ อันนี้เขาให้โชว์นะ น่าจะห้ามขึ้นไปนะ ถ่ายรูปได้เฉยๆ
ก็บอกไม่ให้
ใช่ เขาจะบอกอยู่นี่ แต่แม่ว่ามันทาสีใหม่เนี่ย ทุกอันที่เอามาทาสีใหม่หมดเลย น่าจะเป็นอันใหม่แหละ ใช่ สวยนะเนี่ย มุมนี้ถ่ายรูปตรงไหนก็สวย นี่ พื้นที่กว้างใหญ่มากๆเลย ว้ายเดินมาถึงตรงกลางแล้ว บรรยากาศนี่ ถ่ายรูปด้านหน้าก็สวยเหมือนกันนะ นี่มันมีอาคาร อันนี้น่าจะมีความหมายแหละ เนี่ยสูงๆเนี่ย เป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างตรงเนี้ย เป็นจุดศูนย์กลางตรงนี้เลย เป็นแท่งๆก่อนที่จะเป็น museum ด้านในนะ มาเดินเล่นแล้วก็มาถ่ายรูปบรรยากาศอากาศดีมาก นี่ทุกคน มาได้นะ ฟรีด้วย เด็กๆ ผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมาเดินเล่นได้ นี่ กว้างขวางมากๆเลย ด้านหน้าตรงนี้มีทหารคอยคุมอยู่ เขาปิด 4:30 นะ วันนี้วันเสาร์ นี่น่ะถ่ายรูป มาแล้วมาแล้ว ผู้ขัดขวาง
เฮ้ย
ไปฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะ อีกฝั่งด้านหนึ่งเมื่อกี้ไปก็มีเครื่องบินอยู่สองฝั่งนะเนี่ย รู้สึกว่าฝั่งนี้จะมีซากเครื่องบินนะที่เขาย้ายมาจากพิพิธภัณฑ์เก่าที่เราเคยไปด้วยนู่น ฝั่งนี้เป็นซากเครื่องบินนะ เนี่ย Bomb Use French and American นี่ตอนส่ง นี่เขาบอกนี้นะ บางส่วนของเครื่องบินซากเครื่องบินที่เขามานี่เอามาจัดแสดงโชว์ ฝั่งนี้เลย ใช่ อ่านให้แม่ฟังสิ เนี่ยระหว่างสงครามเนี่ย เอามาโชว์ให้นี่ ของจริงนะอันเนี้ย เดี๋ยวเราไปออกประตูข้างเหมือนเดิมนี่ มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยฝั่งนี้ สุดแล้วก็จะมีฮอ แปลกๆ นี่ อันนี้ลำใหญ่อยู่ตรงนี้ ด้านท้ายนี่ นี่เราก็เดินทั่วหมดแล้วนะคะวันนี้ ถือว่าโอเคมากเหมาะสำหรับ ครอบครัวเด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่มาเดินเล่นนะคะแล้วก็มาดูประวัติศาสตร์สถานที่ใหม่สะอาดแล้วก็น่าเดินเล่นมากๆสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ไปแล้ว พี่เจสวัสดีครับตะเบ๊ะก่อนพี่เจสวัสดีครับ one two three ตะเบ๊ะ บ๊ายบาย